ซอยจุตอนใหญ่
อืม ตับหวานตับหวาน
เนี่ย
พอย่าง
ครับผม
กินร่วมมิตรนมร่วมมิตร เดือดเดือด
อืม
พอยัง
ครับผม
โอเค
ประมาณนี้
อ่าประมาณชุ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 เอาไปเลย
ต้มสะดุ้งต้มสะดุ้งเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันแน่หน่อยซ้ำมันกำลังหอน พ่อเฮิมๆนะครับเนาะ เจียวผมเอาตักหมดเลย อืม สุดตัวนั้นบอกเลยว่าสุดตัวนั้น ลุย โอ้เมนูอย่างเมนูอย่าง
ย่างสดๆจังซี่แหละ
ครับผม
ไปเอามาใหม่ๆหมูก็ได้
นะครับ
เอาขาเลยขาเป็นโตเลย
อ๋อ ครับผม
ขาเป็นโตแล้วก็ไปล่อเอามา
แล้วแต่พ่อค้าเลยครับ
เอาแบบขนาดนั้นใช่ไหม
แม่นครับ อืมลีลาการหั่นเนื้อ
มันจะสับก็ได้หั่นแล้วก็สับ อ่ะตอน
ครับผม
ตอนใหญ่อยู่
แม่นครับ
ร้านนี้ยังใส่แต่ตากหน่อไม้อยู่
<laughs>
ใส่สูตรดั้งเดิมโบราณโบราณโบราณ
อืม
ลองดู ว้าว ทั่ว ยิบ
อ๋อ
ร้านน้องปอน ตาปอนเป็นคนขายน้องปอนเป็นคนใจดี
ครับผม <laughs>
เป็นอันว่าเสร็จสิ้น เรียบร้อย โอเค
ครับผม
เรียบร้อยหนึ่งขั้นตอน เตรียมเสิร์ฟ
ซอยจุตอนนี้ไง
อืม ตับหวานตับหวาน โอ้ยพ่อค้าว่าได้ใส่สูตรเด้อมา
<laughs> ว่าเป็นหยังครับ
ว่าเลือกสูตร ว่าเป็นวันแรงงานชิวๆ
เนาะ ปกติแต่งตัวลอยคนนี้นะครับเนาะ
ปกติแต่งตัวรอคนนี้
<laughs> นี่ครับตก เนี่ย อืม
เอาสิแล้ววันนี้
แม่นครับ
พ่อย่าง
ครับผม
รวมมิตรรวมมิตรรวมรวมมิตร เดี๋ยวเอาน้ำออกจักหน่อยก่อนแล้วก็
ครับผม
ถึงขั้นตอนนี้แล้ว เออ จุ
ครับผม
หอมห้อยยังไง เดือดเดือด
อืม
เอายัง
ครับผม
โอเค
ประมาณนี้
อ่าประมาณชุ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 เอาไปเลย ซอย
ต้มสะดุ้งต้มสะดุ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันแน่หน่อยซ้ำมันกำลังควัน นี่ครับมกมก พ่อเฮิมๆนะครับเนาะ ที่เด็ดเลย มันสิหวานกำลังดีครับแบบนี้ มาลองกันเลย เนี่ย ตับกระเฮิมซีนกระเฮิม โอ้มีเอ็นครับมีเอ็นมีเครื่องในเนาะ นี่นะครับนี่จะได้หลากหลายอรรถรสใน คำคำเดียวเลย ลงไปเลย นี่ครับใส่กับแจ่วขม อืม คักเลยนี่ เต็มเต็ม อือหือ อืม แบบ เอ็นอ่ะเปื่อยกรอบ นุ่มดี ตับนี่โอ้ย ย่างหวานนะครับ พุดปัดพุดปัดด้วย บ้านเขาเตะบอลกันก็กินในปาก เป็นหนุมานคุกฝุ่นวันวันนี้มีข้าวคั่วติดพร้อม นี่มีข้าวคั่วติดติดอยู่นี่ บ่เป็นง่านี่เห็นที่แรกว่าเป็นง่า ข้าวคั่วครับ ใส่กันแจ่วขม จะขมจะสมแล้วชิมเหมือนกัน ขม แจ่วขม อืมเสือห้องไห้ เสือห้องไห้คุกฝุ่นเนื้อ นี่ครับติดมัน เดี๋ยวลองถ้วยนี้บ้าง นายอยู่ผมหมด
ว่า
อืม
อ๋อ
อ๋อ อืม ก้อยพี่น้องก้อยแห้งบ่ใส่เลือด เผ็ดเผ็ดขมขม รสชาติที่กินฮอด บ่ได้กินมา เป็นสิบปีแล้ว ในสมัยเรียนหนังสือทางนี้ครับ วันนี้มีโอกาสได้กลับขึ้นมาอีกแถวนี้ บางในรสชาติที่คือเก่าวะ ร้านลาบตาพรเนี่ย อืม แซ่บคือเก่า เผ็ดเผ็ดขมขมต้มแซ่บ ต้มแซ่บเป็นแต่แซ่บสมชื่อ สารพัดชิ้นส่วนนี่กันเลย ที่เรามีเอ็นมีเครื่องในเนาะ อันนี้นี่ปกตินี่บ่าวบอยสิบ่กินเลยเด้ ไปร้านอื่นนี่มันสิแหง ยำงอนี่แหงสั่วล้วน อันนี้เพิ่นเฮ็ดดีครับ กินได้บ่มีหยา บ่ เปรี้ยวเผ็ดมาเต็ม แต่ว่าบอกเพื่อนมาแล้วไปร้านไหนก็ต้องสั่งตลอดเลยเนี่ยต้มสะดุ้งเนี่ย เป็นเมนูแบบประจำตัวไปแล้วครับ เมื่ออันนี้เป็นม่ามใส่ ของมาร์กเลยเหรอต้มใส่เลย จ้าบขนาดเลยเหรอ นี่ครับเจียวผมเอาตักหมดเลย อืม สุดเท่านั้นบอกเลยว่าสุดเท่านั้น ลุย อ่อนซ้อนตับ ดูความที่มันสดเนาะ มันที่ กึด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 เป็นเด้งๆอ่ะ หวาน กำลังดี ส่วนพวกย่างเลยเดียว กินเปล่าๆแซ่บบ่ต้องจำเจียว เด็ดๆเท่านั้นเลย เยี่ยม อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารและราคานะครับเนาะ นี่นะครับราคาก็ถือว่า บ่แพงอยู่เกินไปครับกำลังดีครับราคาส่ำนี้ หลากหลายครับเมนู อันนี้เป็นเมนูลาบเมนูก้อยเมนูต้มเมนูย่างเนาะ ฝั่งหน้านี้ก็เป็น พวก ส้มตำพวกยำครับ เครื่องดื่ม นี่ครับร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับเนาะ ปากซอยนี่ซอยอย่างเหรอ ต่อปากซอยลัดมะยมนะครับซอยบางละมาด นี่ครับอยู่ตรงข้าม บิ๊กซี่น้อยตลาด ตลาดไอ้วัดประดูครับผมวัดประดูชิมพีนะครับเนาะ นี่ครับรถแล่นไปแล่นมา เข้าไปในซอยนี่ก็เป็นซอยไปตลาดน้ำลัดมะยมนะครับ นี่นะครับร้านเพิ่น เปิดขายแต่ยามแลงเนาะ อ๋อนี่ครับ ไปหามาแวะครับนี่เบอร์โทรครับเบอร์โทรทางร้านนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแซ่บๆอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะนำมาฝากมาตอนพี่น้องครับผมจะจะในก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันนะครับ คลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนครับมาพอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ